เมื่อวันที่ 4 พฤศจิกายนที่ผ่านมาสำนักงานคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัยหรือสำนักงานคปภ.จัดงานมอบรางวัลประกันภัยดีเด่นครบวงจร Prime Minister's Insurance Awards ประจำปี 2564 ผ่านระบบออนไลน์ Virtual 360 องศา โดยมีรางวัลรวม 13 ประเภท 55 รางวัล ภายใต้การจัดงานในรูปแบบไฮบริดออนไลน์ พร้อมจัดแสดงรางวัล Hall of Fame บนแพลตฟอร์มแบบ Virtual 360 องศาทางเว็บไซต์ www.oicinsureawards.org ซึ่งได้รับเกียรติจากนายอาคมเติมพิทยาไพศิษฐ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเป็นประธานมอบรางวัล ซึ่งเป็นรางวัลเกียรติยศที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีอนุญาตให้ใช้ลายมือชื่อสลักลงบนโล่เกียรติยศเพื่อเป็นการประกาศเกียรติคุณและเชิดชูเกียรติองค์กรหน่วยงานและบุคคลดีเด่นด้านการประกันภัยที่มีส่วนร่วมในการสร้างสรรค์คุณประโยชน์ต่อสังคม ในโอกาสนี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังได้กล่าวปาฐกถาพิเศษและแสดงความยินดีกับผู้ได้รับรางวัลในตอนหนึ่งว่าขอชื่นชมคณะกรรมการคปภ.ผู้บริหารบุคลากรสำนักงานคปภ.และภาคอุตสาหกรรมประกันภัยตลอดจนผู้ที่มีส่วนร่วมในการสร้างสรรค์คุณประโยชน์ต่อสังคมและประเทศชาติและยกระดับคุณภาพชีวิตที่ดีให้กับประชาชนซึ่งนับเป็นปัจจัยสำคัญในการพัฒนาระบบเศรษฐกิจและสังคมให้เติบโตอย่างยั่งยืนแม้ต้องเผชิญกับความท้าทายมากมายไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนแปลงและความผันผวนอย่างต่อเนื่องจากการแพร่ระบาดของโควิด -19 ที่นำพาประชาชนไปสู่วิถีปกติแบบใหม่ New Normal นับเป็นอีกความท้าทายที่สำคัญที่ส่งผลต่อเศรษฐกิจในระยะยาวนอกจากนี้ถือเป็นเรื่องที่น่ายินดีที่สำนักงานคปภ.ได้ทำการผลักดันให้มีการพัฒนากฎหมายแม่บทด้านการประกันภัยสุขภาพเพื่อให้มีกฎหมายว่าด้วยการประกันภัยสุขภาพเป็นกฎหมายเฉพาะที่ส่งเสริมให้ธุรกิจประกันภัยสุขภาพมีรูปแบบผลิตภัณฑ์ที่ตอบสนองความต้องการและสอดคล้องกับลักษณะการใช้ชีวิตของประชาชนโดยมุ่งหมายให้ประชาชนที่สมัครใจเข้าสู่ระบบการประกันภัยสุขภาพภาคเอกชนสามารถเข้าถึงและใช้ประโยชน์จากการประกันภัยสุขภาพมากขึ้นอีกทั้งยังช่วยยกระดับการคุ้มครองผู้บริโภคเกี่ยวกับการประกันภัยสุขภาพอย่างครอบคลุมและยั่งยืนโดยเฉพาะการคุ้มครองสิทธิประโยชน์ของประชาชนกลุ่มผู้สูงอายุเพื่อรองรับสังคมสูงวัยที่จะเกิดขึ้นในอนาคตและส่งเสริมนวัตกรรมที่นำเทคโนโลยีใหม่มาสนับสนุนการให้บริการรวมทั้งการปรับปรุงสัญญาประกันภัยสุขภาพมาตรฐานให้มีความคุ้มครองที่ทันสมัยเป็นมาตรฐานเดียวกันดร.สุทธิพลทวีชัยการเลขาธิการคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัยกล่าวเพิ่มเติมว่า การจัดงานพิธีมอบรางวัลประกันภัยดีเด่นครบวงจร Prime Minister's Insurance Awards ได้จัดขึ้นต่อเนื่องเป็นประจำทุกปี ปีนี้เป็นครั้งที่ 17 โดยจัดงานในรูปแบบไฮบริดออนไลน์ และจัดแสดงรางวัล Hall of Fame บนแพลตฟอร์มแบบ Virtual 360 องศาเป็นครั้งแรก และได้เพิ่มรางวัลพิเศษสำหรับบริษัทประกันภัยที่มีการพัฒนาด้านความยั่งยืนในธุรกิจประกันภัย เพื่อส่งเสริมให้บริษัทยั่งยืน โดยคำนึงถึงสิ่งแวดล้อม สังคม และบรรษัทภิบาล และรางวัลพิเศษสำหรับบริษัทประกันภัยที่สร้างสรรค์นวัตกรรมเทคโนโลยีประกันภัย เพื่อส่งเสริมการให้บริการที่เป็นเลิศ ซึ่งมีคณะกรรมการนโยบาย และคัดเลือกผู้ได้รับรางวัลประกันภัยดีเด่น ประกอบด้วยผู้ทรงคุณวุฒิจากหน่วยงานภาครัฐ และภาคเอกชนที่เกี่ยวข้อง ร่วมพิจารณาอย่างเป็นธรรมและเข้มข้นภายใต้กรอบกติกาที่กำหนดไว้ สำหรับรางวัลบริษัทประกันภัยเกียรติยศสูงสุด Hall of Fame ประจำปี 2563 ได้แก่บริษัทเมืองไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชน รางวัลผู้ทำคุณประโยชน์ต่อสำนักงานคปภ.และระบบประกันภัยประจำปี 2563 จำนวน 3 รางวัล ได้แก่ นางสาวสรานพัฒน์อนุมัติราชกิจ อธิบดีกรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ นายสมชาย อัศวเสรณี ประธานกรรมการบริหารบริษัท Nature Best Food จำกัด และนายอภิศักดิ์ธนเศรษฐกร กรรมการบริหารบริษัทไทยนิวส์เน็ตเวิร์กหรือ TNN จำกัดเป็นต้น สำนักงานคปภ.และภาคอุตสาหกรรมประกันภัย พร้อมที่จะบูรณาการร่วมกับภาครัฐและภาคเอกชน ในการส่งเสริมและผลักดันให้ระบบประกันภัยเป็นเครื่องมือที่สำคัญในการบริหารความเสี่ยง และสร้างหลักประกันความมั่นคง ให้กับทั้งภาคธุรกิจและภาคประชาชน เพื่อเป็นกลไกในการขับเคลื่อนการพัฒนาระบบเศรษฐกิจของประเทศได้อย่างยั่งยืน และช่วยยกระดับคุณภาพชีวิตที่ดีให้กับประชาชนได้
รายการคนหลังข่าวจบลงแล้วนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามจะได้ไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจ นอกเหนือจากนี้เรายังมีอีกหลายแพลตฟอร์มช่องทางออนไลน์ให้คุณผู้ชมได้ติดตามค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook แอปพลิเคชัน TikTok Instagram และ Twitter เพียงแค่ค้นหาคำว่าคนหลังข่าวเท่านั้น คุณผู้ชมจะไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจและทันสมัยอย่างแน่นอน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการค่ะ